สวัสดีค่ะเฮ็ดโลด มากินก้อยค่ะ บ้านอีหล่าฟ้าพาลุงนภาผัวน้องคำหล้า แล้วก็ ผู้ซอยเนื้อแม่นเปเล่ค่ะ หืม เนื้อแปลก เป๊ะ
อืม
แซ่บ
แซ่บ
อืม
เป๊ะว่าซั่นก็ได้ยินว่าเป๊ะ
แซ่บแซ่บ พอดีแห้ง
ปุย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  ได้ยินเสียงดังด้วย
แซ่บ ผักทั่วเย็นๆ ข้าวไหม้ หอมแซ่บ <laughs> ยังไม่รู้มันแลน เฮ็ดเปิดขายได้หมดตัวเนี่ย
บอก
เขาแซ่บแซ่บ ขายก็ได้ได้เดลิเวอรี่
แต่ยังว่าสิเปิดร้าน
บ่ต้องเปิดหน้าร้านนะเฮ็ดเดลิเวอรี่อะ
ไม่จะไปทำอยู่ที่หลังตะวันแดง
อืม
อืม
ค่ะ เฮ็ดทรงแกบ
การ
แซ่บ
ยกไปล้างมือนะ เออ ยกไปล้างมือนะ นั่งสิเอาอะไรสไลด์นี้
หอม
ล้าง
ค่ะ
ป๊อก
อืม
ประมาณแต่ก็
เอาไปสองเด้อ
อืม
ล้าง
คือบ่พากันส่งกินจักเทื่อ
ถ่า
ก็ลิ้นมาโลด
ถ่าถ่าถ่าเออถ่าแม่เปิดไหม
ลิ้นมาโหลด ลิ้นแม่เอาลิ้นแม่แล้วอ่ะ
อาจารย์ก็ว่าถ้าสุนถ่าอีหยังอยู่ตั้งดนตั้งดี
ถ่าแม่เปิดงานไหม
เอาเนี่ย เอาไปให้เอื้อย
บอ ต้องเอาปากมันบาง
แก้ข้าวหรือเปล่า
เออแกข้าว
แกได้อยู่บ่
แก่ข้าวแก่ข้าวดู
เออนั่นเห็นบ่
ครับ
คุณยายก่อน
ผู้บ่าวโทรมา สิคุ้มตาเขียวอีกเด้อเนาะ
บอลองเอาหน้าไปให้เพิ่นเบิ่งดู ว่ามันผู้สาว ใส่วิกเออ
นึกว่ามันสิไปเล่นงิ้วเว้ย <laughs> คือว่า
คือแก่ข้าว
แก้ข่าว
สุมแซวแมวโป่งไป
อันที่แฮงานทุ่งน่ะเธอได้เบิ่งอยู่บ่นี่เขาแต่งแบบจังซี่ล่ะนี่แบบนี้เลย
เห็นอยู่ ไอ้ที่ทายผมมาให้เบิ่ง
แบบ นี่หอดวันที่เท่าไหร่ก็12บ่
12 เหรอ
แม่
แต่พวกเสื้อผ้าพวกของเขาน่าจะเลทอีกมั้ง มื้อนี้ไปแลกกาแฟเนี่ย
มื้อใด
มื้อนี้
โอ้คนคือสิหลายเนาะ
หลาย
หลายครับ
ค่าข้าวแพงค่ะ
เท่าใด
160
ป๊าด
มื้อนี้
อืม
เอาแต่ละมื้อนี่ค่าเขาบ่เท่ากัน
บางหมองก็ 120บางหมองก็140บางหมองก็160หมองบางหมองกับ180พู้น
บ่ทอ
ออกงามแฮง
แล้วห้องน้ำกระเป๋าแพงเลย
ออกงามแฮง
อุ้ยของข่อยอยู่พุ่น
ก็สิคุ้มอยู่
ของข่อยอยู่พุ่น ก็สิตีละมื้อนี้
<laughs> เอาขวดตีหัวผัว
เอาแม่
นาฬิกาปลุกยังว่าบ่แม่นผู้บ่าวโทรมาก็ยังว่า
อืม
ผู้บงผู้บ่าวว่าแต่ไสบ่มีผู้บ่าวก็ยังว่า
อืม สิตีกันอีกแหละ
จัดกับสากมั้ง
โอ้มีแฮงคอ
คนคนไหน14คนเขาคนลงเมื่อกี้ เดี๋ยว
กะหีเขียวเนาะ
เออลงแรกๆสิเป็นจังซี่ถ้าลงดูๆก็สิติดนี่เด้ติดนี่ติดลมบนคือนี่
แล้วเธอจะสวยทำไม
ไม่เพจสองหนูก็ติดแล้วนะ
นั่นเด้อ
ได้
เฮ็ดสองอาทิตย์แล้วเอาแบบมาเธอบ่ต้องเฮ็ดคลิปยาว
มันติดมันก็ได้มือละหลายอยู่เลย
เธอเอาไปลง TikTok ได้ไหมบ่
TikTok บ่ค่อยลง
เนี่ย ถ้าสิเอาลง
เอาของน้ำไว้มีหมองนั่งไหมล่ะ
คลิปสั้นนะ อันไหน
เป็น
ไปหนูนั่งอยู่นั่งนอกต่อเหรอคะแซ่บแซ่บ
เอาตัวเองเนี่ย
ครับครับ ถ้าเอาคลิปที่ถ้าตัดน่ะไปลง TikTok พร้อมหันตัว
บ่ได้ลงเลย TikTok
เขาอยู่ในหลักดูดของเธอไปลงนั่นเนาะล่ะ
เบิ่ง เดี๋ยว
อืม
หนีไหม
เพราะอีหลายังถือ
ไม่ได้เสียดายเด้อ
คลิปเดียวในเพจสองก็
ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซ่บแบบนัวๆค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ